ลูกเกดครับ <laughs> ขอกินด้วยนะครับ <laughs> ลูกเกดครับ <laughs> ขอกินด้วยนะครับ ไม่งั้นผมปีนราคาอีกนะครับผม มันจะยากทุกคนนะ ลูกเกดครับผมขอกินด้วยเลยครับ เก่ง ตั้งปีกก็ได้เก่งทั้งล่างไก่เฝ้ารออยู่ได้ดิ ลูกเกดครับ ลูกเกดครับ โหไม่ได้เลยอะเซ็งเลย อืม เจ้านายกับกัดกันได้มาเนี่ย ลูกเกดครับ จักหน่อยเก่งจักหน่อยเนี่ยจักหน่อย เก่งจักหน่อยกูจักหน่อย จักหน่อย
เดี๋ยวมันตาย
จักหน่อยเก่งมันมาตายดอกทำนี่นะอันตายกูตายแล้วโดนแล้ว จักหน่อยเนี่ยวู้คือเป็นตาแซ่บแต่ว่า เป็นตากรอบเป็นตาหอมแท้โอ้ย โอ้ยปานนี้ยังไม่ได้กินอยู่เนาะ เก่ง เหนื่อยเลยได้ดิน้ำลายเก่งจักหน่อยนะจักหน่อย จักหน่อย เก่งจักหน่อยจักหน่อยเนี่ยจักหน่อยเนี่ยหน่อยเดียว คำหนึ่งโอ้กูบ่ไหวละ นั่งแล้วได้เด่นถ่ายมือละตอนนี้ขอมือกูจะแม่ ยื่นมือมา ยื่นมือ เออ เอา <laughs> เก่ง จักหน่อยนะเร็วๆคนละฟัง เอออุ้ยแซ่บแต่ว่า นางเก่ง เก่งนางเก่ง
เออยูทูบเบอร์
เก่งนางเก่ง เออ เก่ง
ผู้สาวเนาะ
จักหน่อยเก่งนาง เออ <laughs> เก่ง เก่ง
มึงเบิ่งบักข้าวเหนียวดูน่ะมึงคือบ่เรียบร้อยคือลูกมึงดู
มึงหนามัน มึงกินไปเรื่อยๆแม่ไม่ต้องสนใจ กินไปเรื่อย ละไม่ต้องสนใจมัน โอ้โห กินไปเรื่อย หนังเส้นเบเลยปะโอ้โหโอ้ อร่อยมากเลย โอ้โห หันมามองทางนี้หน่อยครับผม โอ้รอจนง่วง รอจนง่วงแล้ว โอ้โห หนาตาสดๆอ๋อมึงคือใจอ่อนเร็วแท้
ไอ้
มึงหนาเหนียวได้มึงกินไปเนี่ย <laughs> โอ้ ปู่ครับเก่ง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 
บักนี่บ่มีมารยาท
เก่ง มันได้สาธารณสามนาทีอยู่เก่ง <laughs> กินต่อเรื่อยๆได้ตั้งแต่สามนาทีเก่งเก่ง
เอ๊ะ เอ้ย
เออ เออผมด้วยครับ ผมด้วย
อย่าทำนิสัยไม่ดีเหมือนพ่อ
เอ้า กินให้มันเหมือนได้ป่ะล่ะ
พ่อนะพ่อถามเหรอ
พอละพอละ พอละพอละ เจ้าเจ้าเจ้าไม่ทำนิสัยอย่างนี้เจ้า เจ้า
นี่นิสัยลวงคือพ่อมึงแหละ
เก่ง คำเดียวเออคือคือกรอบคือหอมคือแซ่บใช่ปะ เอ้า เอ้า
เบิร์ด
เอ้าพ่อกันเฮ็ดหยังนี่
เอาซื้อโซเดียมมาคืนแล้ว
เอ้ากูมาท่านมูติเอ้า